เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yokan Global m i a 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาละสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Rise of Eros นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Turn Based RPG นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมที่ถูกใจสายกลัดมันแน่ๆนะครับ เพราะว่าตัวเกมนี้มาพร้อมกับเวอร์ชัน18 บวกแบบเต็มๆเลย คือเข้ามาในตัวเกมตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ มันจะมีแบบฉาก 18 บวกให้เราดูแบบคือจัดเต็มโคตรๆนะครับผมก็ถ้าเกิดมันมีภาพอะไรแปลกๆนะครับ และผมเบลอไว้เนี่ยนะครับก็อย่าว่ากันนะครับผมเพราะว่าบางฉากนะครับมันคือสุดจริงๆ ผมไม่สามารถที่จะเอามาเปิดใส่ใน YouTube ได้นะครับ ไม่งั้นก็อาจจะโดนแบนได้นะครับ ตามนี้เนาะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ในส่วนของลิงก์ตัวหน้าเว็บนะ อยู่ใต้คลิปสามารถที่จะกดตามไปโหลดได้เลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าเมนูตัวเกมกันนะครับ ก็เราจะเห็นว่ามีตัวละครหน้าตาสวยๆคนนี้ครับยืนอยู่เห็นไหมภาพเกมคือสวยนะครับน่าเล่นมากๆ ตัวละครก็หน้าตาน่ารักนะครับ สมส่วนทุกอย่างนะครับผม ในส่วนของการตั้งชื่อนะครับ เราสามารถที่จะมาตั้งได้นะ ตรงนี้ตอนเข้ามามันจะไม่เป็นชื่อแล้วเนาะแล้วก็กดเข้ามาทำการเปลี่ยนชื่อได้นะครับเนี่ย มาทำการตั้งนะครับ ผมก็ตั้งชื่อก่อนแล้วกัน โอเคครับ นี่กดตั้งชื่อไปเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคยืนยัน เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาปรับตั้งค่าได้นะครับ กดเข้ามาตรงนี้เนาะนี่ฮะแล้วก็มาเลือกในส่วนของภาษาได้ว่าเราจะเอาเป็นภาษาอะไรนะตรงนี้ก็จะมีจีนอังกฤษญี่ปุ่นนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็มีเกาหลีด้วยนะครับ ส่วนเสียงเนี่ยนะครับเลือกเป็นเสียงอังกฤษหรือว่าเสียงญี่ปุ่นก็ได้แล้วแต่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเสียงต่างๆเนาะเสียงเกมอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนตรงนี้ครับเราสามารถมาปรับกราฟิกได้นะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เห็นไหมปรับเป็น High นะครับแล้วก็ 60 fps ก็จะเป็นตามนี้นะครับผมเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศกันนะครับการต่อสู้เนาะเนี่ยกดเข้ามาตรง Battle ตรงนี้นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่าบางฉากถ้าเกิดว่ามันเป็นฉากที่ 18 บวกจ๋าๆเนี่ยผมจะเบลอไว้นะครับผมอ่ะโอเคกด Battle เข้าไปนี่ครับมันก็จะมีด่านให้เราไปต่อสู้นะเอาจริงๆก็จะเหมือนเกมTurn Based RPG ทั่วๆไปนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันมีฉาก 18 บวกเข้ามาแค่นั้นเองนะครับสังเกตว่าเราจะสามารถปรับเป็น normal แล้วก็ hard ได้นะครับแต่ว่าต้องเล่นไปก่อนในส่วนของ normal ให้มันครบก่อนนะแล้วค่อยมาเปิดในส่วนของ hard นะครับผมโอเคมาไปครับนี่นะตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ด่านนี้นะครับผมมากดเข้าไปเลยนี่ครับจัดไป ปึ๊บลุยในส่วนของฉากตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมากดเปิด auto ตรงนี้ได้นะเนี่ยครับผมให้มันเร่งคุยกันไปนะครับบางทีมันก็จะเป็นแบบฉาก
まあいいや。この目で見たんだ。
18บวกมาเลยนะ
受け入れるしかない。とりあえずお互いに
นะครับผมมาเดี๋ยวผมขอกดข้ามไปเลยละกันนะครับตรงนี้นะ
自己紹介でもする？
โอเคนี่ครับมาเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับผมโอเคพอเราดูเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถรับรางวัลได้นะครับแล้วก็กดข้ามไป stage ต่อไปเลยละกันโอเคเข้ามาแล้วนี่ครับ การต่อสู้ก็ไม่ได้ยุ่งยากเห็นป่ะมันจะมีตรงนี้นะครับเนี่ยมี auto การใช้ skill นะครับผม auto การต่อสู้แล้วก็มีเร่งความเร็วนะครับเดี๋ยวผมปิด auto ไว้ก่อนนะฮะทีนี้เนี่ยครับเราสามารถมาเลือก skill ได้นะครับของตัวละครนะว่าเราจะใช้ skill ไหนเนี่ยเราก็กดเลือกไปสมมุติผมใช้ skill นี้เห็นป่ะมันก็จะเข้าไปต่อสู้แล้วแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับการต่อสู้ไม่ยุ่งยากเลยเนี่ยครับกดไปเนี่ยมันก็จะโจมตีแล้วนะครับผม ตัวละครผมยังไม่ได้มีตัวแบบดีๆนะครับก็ได้ตัว SR มาก็คือมันแจกให้นั่นแหละนะครับเข้ามาเพิ่งจะเข้ามาเล่นนะครับผมเลเวล3เองนะเนี่ยครับกดเลือกไปเห็นไหม สู้เนี่ยครับประมาณนี้สังเกตนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมี wave บอกด้วยนะครับอย่างเช่นด่านนี้จะมีทั้งหมด2 wave เนาะแล้วก็เนี่ยครับมาสู้ด่านที่2แล้วนะครับ wave ที่2กด auto ไปเลยแล้วกันนะครับให้มันต่อสู้ไปนะ การต่อสู้มันไม่ได้มีอะไรพิสดารมากมายนะครับผม อุ๊ยตายแล้วนี่หว่าตัวละครผมโอ้โห ต้องไปอัพเลเวลเพิ่มเติมมาเนี่ย โอเคตรงนี้ผมอัพไปแล้วไงเป็นเลเวล3แต่ว่าตัวเมื่อกี้นี้ยังเลเวล1อยู่เลยนะครับ โอเคไหวหรือเปล่าเพื่อน นี่โอเคเรียบร้อย ภาพสวย skill สวยนะครับทุกอย่างสวยหมดรวมถึงฉาก18บวกด้วยนะฮะประมาณนี้นะในส่วนของ gameplay นะครับให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับโอเคตัวละครผมตายนะมันก็เลยไม่ได้3ดาวนะครับกดออกไปกลับมาที่หน้าเมนูหลักนะครับตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยครับเมนูอื่นๆเนาะนี่เห็นป่ะมาดูอันนี้ก่อนนะนี่ครับ Persona นะครับตรงนี้จะเป็นการแบบว่าอัพตัวละครได้นะครับอย่างเช่นผมจะอัพตัวนี้ใช่ป่ะผมก็กดเลือกไปเนี่ยครับมันก็จะพาเราเข้ามาอีกหน้าหนึ่งจะเป็นการหน้าอัพตัวละครตรงนี้นี่ตัวละครดูดิหน้าตาแบบน่ารักนะครับแบบสุดอะนะครับภาพสวยจริงเกมนี้ยอมนะฮะเนี่ยเราจะสามารถอัพได้โดยการกดเข้ามาตรงเลเวลตรงนี้เนาะแล้วก็ใช้ยาตรงนี้ครับในการอัพเลเวลก็คือเลเวลตัวละครเนี่ยมันจะไม่สามารถอัพเกินเลเวล ID ได้นะครับ ID เราเท่าไหร่นะครับเลเวลตัวละครก็จะอัพได้เท่านั้นนะครับอย่างเช่นนะตอนนี้ ID ผมเลเวล4ใช่ปะตัวละครก็จะอัพได้ถึงแค่เลเวล4นั่นเองนะครับเนี่ยก็กดไปเนี่ยครับในการอัพเห็นไหมหรือจะเป็นการกดอัพ auto ก็ได้นะเนี่ยครับเนี่ย auto select เห็นปะมันก็จะอัพแล้วแค่นี้นะครับแล้วก็ใช้เงินในการอัพเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ นะครับก็อัพไปเรียบร้อยนี่เลเวล4แล้วนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยพวกตัวละครพวกนี้นะครับเรายังสามารถใส่อาวุธให้เขาได้นะครับหรือว่า EVO ได้ด้วยนะครับรวมถึง skill อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถอัพ skill ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับกดบวกเข้ามาเนี่ยเห็นป่ะมันจะสามารถทำการawake ได้ด้วยนะครับแต่ต้องเล่นไปเรื่อยนะครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้คือเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับ ไอตัวนี้ผมว่าผมจะยังไม่อัพดีกว่าว่ะเผื่อจะเปิดหาตัวละครดีๆได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครแบบธรรมดามากนี่แล้วก็มีตัวระดับ SR อีกตัวหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ต่อไปจะเป็นเมนูปาร์ตี้นะครับตัวเมนูปาร์ตี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นการจัดทีมนั่นแหละเราสามารถที่จะจัดตัวละครลงได้นะครับว่าเราจะเอาตัวไหนลงตัวไหนเข้าตัวไหนออกนะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับตรงนี้ว่าเรามีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับถ้าเกิดว่าขี้เกียจจัดเนาะก็กด auto ได้เลยนะครับมันก็จะลงมาแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นการจัดทีม 1 2 3 ก็ว่าไปนะครับอยู่ที่ว่าเราจะจัดแบบไหนแค่นั้นเองต่อมาเรามาดูเมนูอันนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกอันนึงเหมือนกันนะครับยังไงเนี่ยผมอาจจะแบบเบลอๆไว้หน่อยนิดนึงนะมันก็ยังมองเห็นอยู่นะว่ามันเห็นนมนะนะครับผมอ่ะกดเข้าไปนะครับนี่เราจะเจอกับตัวละคร2ตัวนี้ใช่ปะนะครับผมพอเรากดเข้าไปอีกทีนึงนะครับมันจะเป็นในส่วนของ18บวกเลยนะครับเนี่ยตัวละครคือแบบถอดหมดเลยนะครับถอดชุดหมดเลยอ่ะนะครับผมคือมันจะเป็นแบบว่าเราจะสามารถปลดล็อกได้นะครับเนี่ยปลดล็อกพวกนี้ได้ว่ามันจะเป็นฉากอะไรยังไงต่อไปนะครับแต่ว่านะตรงนี้คือผมยังไม่ได้ปลดล็อกไงนะครับมันจะต้องใช้ไอ้เจ้ายาตรงนี้ในการปลดล็อกเนี่ยครับเพิ่มในส่วนของเลเวลตรงนี้นะครับอย่างเช่นฉากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอัพให้ถึงเลเวล2แล้วเนี่ยมันก็จะทำการปลดล็อกได้นะครับแล้วก็ฉากนี้นะครับถ้าอัพให้ถึงเลเวล3มันก็จะปลดล็อกได้นั่นเองนะครับแล้วเราจะเห็นอะไรใหม่ๆนะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้คือผมขออนุญาตเบลอไว้ทั้งหมดนะครับผมไม่สามารถเปิดได้ถ้าเปิดคือ YouTube แบนแน่ๆนะครับอ่ะโอเคนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเราอยากจะเห็นเขาถอดเราก็สามารถกดเข้ามาดูได้เหมือนกันนะครับว่าเขาถอดแบบไหนยังไงนะครับสรีระร่างกายเขาเป็นแบบไหนเนี่ยเห็นปะกดเข้ามาโอ้โหดูดิ โอ้สุดจัดเกินนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้แบบปลดล็อกนะครับเนี่ย มันต้องใช้ยาในการแบบปลดล็อกค่อนข้างเยอะเหมือนกันผมว่ายาตรงนี้มันน่าจะต้องมีขายแหละนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแบบ18บวกดีๆเนี่ยก็ต้องไปซื้อยาตรงนี้มาเอานะครับน่าแบบน่าจะเป็นการเติมเงินไปเลยนะประมาณนั้นนะครับแต่คือสุดจริงนะลองโหลดเล่นกันดูแล้วกันนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นการ summon นะครับหรือว่ากาชานั่นเองนะก็กดเข้ามาดูครับตัวกาชาเนี่ยมันจะมีอยู่3แบบนะครับก็คือมี normal summon นะครับ Goddess summon แล้วก็มี relic summon นะครับแล้วก็กดมาเลือกดูได้ถ้าเกิดว่าเรามีของนะครับผม เวลาในส่วนของการ summon เนี่ยนะครับเราก็จะต้องใช้ไอ้เจ้าเพชรตรงนี้นะครับหรือว่าไอ้เจ้าพวกการ์ดพวกนี้นะครับในส่วนของการหา summon ต่างๆนะตัวละครหน้าตู้แต่ละตัวเนี่ยบอกเลยว่าหน้าตาน่ารักเด็ดๆทั้งนั้นนะครับเนี่ยดูเอาเห็นไหม นะก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดตู้นี้นะครับเพราะว่าผมมีไอ้เจ้าการ์ดตัวนี้อยู่1ใบนะครับก็กดเปิดไปเลยเปิด10ครั้งไม่ได้ไงได้เปิดแค่ครั้งเดียวนะครับผมนี่ครับกดไปปึ๊บดูซิว่าจะได้ตัวละครระดับไหนหรือจะเป็นตัวละครหรือเปล่าปึ๊บโอ้โหทำไมมันไม่ได้เป็นตัวผู้หญิงสวยๆล่ะกลายมาเป็นหุ่นยนต์เฉย โอ้เซ็งเลยวัยรุ่นขอเปิดอีก1ครั้งแล้วกัน180มา โอเคจัดไปยอม นี่ครับมา ฮึบ ตัวละครไหมสวยๆหน่อยหน้าตาน่ารัก ฮึบโอ้โห ได้อาวุธมาเฉยโอ้อยากได้ตัวละครได้เป็นอาวุธซะงั้นโอเคพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมต้องเก็บไว้ก่อนเอาไว้ไปเปิดแบบกาชาทีหลังต้องเล่นไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะแบบเก็บเพชรมานะครับมันจะมีพวกเพชรพวกนี้แจกอยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกาชาเนาะนะครับก็ลองเข้ามาสุ่มดูแล้วกันนะครับโอเคต่อไปนะครับตัวเกมมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับเป็น quest นะครับผมความสำเร็จต่างๆนี่ฮะแล้วกดเข้ามาดูได้แล้วก็สามารถมากดเคลมได้เลยครับอันไหนที่เรารับได้เห็นไหมก็แค่นี้นะครับแล้วก็กดรับของรางวัลด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอุ๊ยเป็นขวดสีเหลืองใช่ปะเอาไว้ไปอัพเลเวลที่จะปลดล็อกฉาก18บวกได้เมื่อกี้นะครับอ่ะนี่ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับกดรับได้เลยนี่ครับมีdaily weekly แล้วก็ achievement ตรงนี้นะครับผมทำอะไรสำเร็จก็มากดรับให้เรียบร้อยนะมันก็จะมีของฟรีๆแจกอยู่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเก็บสะสมไปนะครับ โอเคนะก็ณตอนนี้ตัวเกมก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับจากที่ผมเล่นมานะครับผมส่วนด้านล่างตรงนี้ก็คือจะเป็นร้านค้าเนาะร้านค้ามีอะไรขายบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวกดเข้ามาดูก่อน โอ้จะต้องเติมเงินนะอันนี้นะครับแต่ว่าก็ใช้ในส่วนของเงินที่เรามีในเกมมาเปิดมาซื้อได้นะตรงนี้นะครับอ๋อยานี่ไงอ๋อใช้เงินที่เราหามาได้มาซื้อได้เหมือนกันนะครับผมเพื่อที่จะไปปลดล็อกอะไร18บวกนั่นแหละนะครับกดเข้ามาดูได้นี่ฮะมีอะไรให้เรามาซื้ออยู่นะครับประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้จะเป็นในส่วนของกระเป๋าเรานะครับนี่กดเข้ามาดูนี่ก็จะมีบอกนะครับว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างแล้วนะครับตรงนี้นะ มีไอเทมอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็อีกอันนึงครับตรงนี้ครับกดเข้ามาดูเนี่ยอันนี้จะเป็นการแบบว่าดูนะครับตัวชุดของตัวละครเรานะครับอันนี้จะเป็นการใส่ชุดอยู่นะครับแต่ว่าเราสามารถถอดชุดเขาได้เว้ยนะครับผมเนี่ยก็คืออันนี้แหละเนี่ยตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่กล้ากดถ้าเกิดกดคือถอดชุดหมดเลยเห็นทุกอย่างนะครับ <laughs> นะก็ลองโหลดไปแล้วก็ไปกดดูเอาเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่ฮะ เห็นไหมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกอันนึงมันยังไม่ปลดล็อกนะนะครับก็มาดูเองแล้วกันนะ เอาเป็นว่าในส่วนของตัวเกมนะครับผมจะเอาบรรยากาศมาฝากไว้ประมาณเท่านี้ใครสนใจนะครับสามารถโหลดได้เลยลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปนะครับบอกเลยว่าถูกใจสายแบบ18บวกแน่นอนนะครับผมโดยเฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงอาจจะไม่ได้ชอบอะไรมากมายนะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไว้ค่อยเจอกันใหม่นะผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับไปละสวัสดีทุกคนครับผม